อุดมเนี่ยแกเป็นคนเร่ร่อน แล้วเมื่อวานเราเปิดภาพที่มันช็อกชวนสยอง ปรากฏเพื่อนเขาเป็นผู้หญิงชื่อว่านางตะวันนางตะวันขอเปิดภาพเก่าก่อนนะทีมงานเปิดวงจรปิดตัวเก่าก่อนเมื่อวานนี้
ค่ะ
ปรากฏไปเจอนางตะวันเดินแก้ผ้า และเดินถือค้อนฮะคุณผู้ชมฮะออกมาจากตึกที่คุณอุดมเนี่ยแกโดนทุบหัวตาย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ยแล้วนางตะวันเป็นเป็นใครทำไมถึงเดินแก้ผ้าแล้วเดินไปสักพักหนึ่งอะอยู่ๆกล้องบางตัวจะจับภาพนางตะวัน เดินถือค้อนแต่เปลี่ยนเสื้อ
ค่ะ
ก็แสดงว่านางตะวันเนี่ยน่าจะไปเอาเสื้อผ้าของใครบางคนมา แล้วก็เปลี่ยนเสื้อ ล่าสุดคุณผู้ชมครับ กลับมาตรงนี้เลยคดีโหดตัวนี้ เอ๊ะไม่แน่ใจมีภาพตอนที่เจอร่างคุณอุดมไหมไหนลองเปิดภาพตอนเจอร่างคุณอุดมหน่อย ที่แกโดนทุบหัวตายอยู่ที่ตึกร้างสุขาภิบาลห้าซอยแปดสิบสองอยู่ที่ปทุมธานี จนกระทั่งเมื่อวานนี้วงจรปิดไปเจอนางตะวันคนสนิทของเขาเดินแก้ผ้าและถือค้อนนี่อันนี้คือภาพตอนที่เจอศพพี่อุดมตายคุณผู้ชมครับล่าสุดหลังจากที่ออกอากาศสองวันติดตำรวจจับทางด้านนางตะวันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วให้ดูภาพสักนิดหนึ่งฝ่ายสืบสวนสน.คันนายาวไปเจอตัวตะวันฮะทีมงานเปิดภาพเอาตอนภาพนิ่งก่อนสิอันนี้คือตอนที่เขาเอามาเค้นแล้วเอานาทีจับครับรู้สึกจะเป็นภาพนิ่ง อาตัดภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน มันจะมีภาพนิ่งซึ่งดูเผินๆนี่นึกว่าผู้ชายนะ
อืม
ปรากฏว่านี่คือนางตะวันและเทียบกับวงจรปิดเมื่อคืนนี้ที่เปิดให้ดูคนเดียวกันนะฮะที่เดินแก้ผ้าแล้วถือค้อนถามว่าตำรวจไปจับได้ยังไงนางตะวันนี่คือผู้หญิงนะแต่ลักษณะที่ตำรวจเข้าไปล็อกตัวเนี่ยเหมือนกับตัดสั้นเลย
ค่ะ
วงจรปิดตัวเมื่อคืนนี้เอามาเทียบกันกับภาพนิ่ง เพราะว่าล่าสุดตำรวจเนี่ยไปเจออาวุธก็คือค้อนใช่ไหมที่เขารับสารภาพตำรวจก็เลยไปล็อกตัวมาแล้วก็เอามาเค้นสามชั่วโมง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเสร็จสับวันนี้ พอตำรวจเขาเค้นได้เรียบร้อยเขาก็เลยมีการคุมตัวออกมาคราวนี้แหละตัดภาพไปตอนที่เจอตะวันใส่หมวกปิดหน้ากากนักข่าวก็เลยพยายามถามแรงจูงใจคืออะไรเหรอตะวันทำไมต้องเอาค้อนทุบหัวชายคนเร่ร่อนแล้วเดินแก้ผ้าออกมา
ค่ะซึ่งทาง
อ่ะอ่ะนี่
เปล่าครับ
มีมันเป็นยังไงตะวันเรามีความโกรธเคืองอะไรกับลุงป๊อกมาก่อน เราเรามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ไหมจ๊ะ
เปล่าครับ
มีมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทะเลาะอะไรกัน
ก็ ไม่ได้ทะเลาะเลยครับ
เออ
แล้วแล้วทำไมเรา
มีเรื่องอะไรกัน
อะไรกัน
เห็นบอกว่าทะเลาะกันบ่อยครั้งเลยหึงหวงหรือว่ายังไงอะคะตะวัน
อ่ะพี่ถามหน่อยเราเสพยาไหม
บุกรุกครับ
อะไรนะ อ่าพูดได้พูดได้ พูดได้พูดเลย
ยังไงนะยังไงนะ
เราเราเราได้เลย
เขาบุกรุกครับ
บุกรุกยังไงคะ
จ้างวาน
ยังไงอะคะ บุกรุกที่ไหน
แล้วปกติเราอยู่บ้านร้างนั้นด้วยกันบ่อยไหม
บุกรุกที่บ้านร้างเหรอ หรือไงบ้านร้างอันนั้นเป็นของเราเหรอตะวัน เขาเคยทำร้ายเราไหม
รู้จักกันมานานหรือยังคะ
ทำไมเราทำร้ายได้เธอทำได้
แล้วคนขับอยู่ไหนอะ
ขนาดนั้นนะคะตะวัน
คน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 
คุณผู้ชมครับแล้วแน่นอนวันนี้ตำรวจยืนยันว่าจับไม่ผิดตัวเพราะเดี๋ยวเขาจะพาไปทำแผนผมเปิดภาพหลักฐานเอาตัวใหม่ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาตัวที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยที่เดินลัดเลาะอยู่ตามริมคลองภาพนี้อาจจะต้องเซ็นเซอร์ตรงบริเวณทั้งตัวแต่มันจะเห็นค้อนชัดหน่อยเพราะเมื่อคืนนี้ตอนที่เขาฆ่าผู้ชายคนนี้เสร็จเนี่ยมันจะเป็นภาพเงาไกลๆแต่ภาพนี้จะชัดมากนี่ฮะ
อืม ใช่ ค่ะ
ในมือคือโอ้ยตายค้อนตอกตะปูตีหัว
ค้อน ใช่ค่ะ
นี่คือเดินออกมาจากตึกร้างเป็นมุมที่ชัดที่สุดจะเห็นว่าโหดูเหมือนเผินเหมือนผู้ชายมากเลยนะแต่เขาเป็นผู้หญิงนะฮะ แล้วเข้าใจว่าเขาน่าจะสนิทกันพอสมควร คราวนี้แหละตอนที่เขาฆ่าเสร็จเนี่ยจะเห็นมือเขามีค้อนวงจรปิดตัวใหม่น้องตองวาราไปได้มาอีกตอนเขาใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะไปขโมยเสื้อผ้าใครมาใส่หรือเปล่า
อืมใช่ค่ะ
อ่ะเปิดตัวใหม่ขึ้นมาเลยฮะคราวนี้แถวซอยกิติศักดิ์สิบเอ็ด
นี่ใส่เสื้อแล้วค่ะ ก็คือจะเห็นว่าตอน สามทุ่มห้าสิบแปด นาทีนะคะ มีการสวมเสื้อแล้วแต่ว่าไม่ใส่กางเกง เสื้ออาจจะปิดบริเวณส่วนล่างนิดนึง
อืม
แล้วก็มีการเดินไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ กล้องวงจรปิดตัวต่อมาค่ะ ก็จะจับภาพระหว่างทางที่คุณตะวันเนี่ยเขาเดินถือค้อนตอกตะปูอยู่ในมือ ซึ่งอาจจะเห็น
โอ้ยตายแล้ว
ภาพด้านข้างนี่นี่มุมนี้ค่ะ
เขาสติดีเปล่าวันนี้ตำรวจตอนที่สอบ
คือ
ดูเหมือนกับสติไม่ค่อยดีนะฮะเหมือนสติไม่ค่อยดี
ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีใช่อันนี้เมื่อกี้เนี่ย ค้อนค่อนข้างที่จะชัดทีเดียวค่ะ
เพราะจากลักษณะเขาพูดเนี่ยคือเหมือนคุยไม่รู้เรื่อง
อืม
ส่วนล่าสุดเปิดภาพตอนทำแผนเลยก็ได้นะครับเขาคุมตัวตะวันเนี่ยไปทำแผนที่เอาค้อนตีหัวในป๊อกหรือว่าพี่อุดมเนี่ยนะฮะก่อนที่จะวิ่งแก้ผ้าออกมาคือล่าสุดเนี่ยคือมันมีมุมหนึ่งตอนทำแผนครับวันนี้เนี่ยมันมีมุมที่หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องแก้ผ้าออกจากตึกเห็นบอกว่าตอนที่ใช้ค้อนตีเนี่ยแล้ววิ่งออกมาจากบ้านร้างโดยไม่ใส่เสื้อผ้าเจ้าตัวยืนยันว่าคนตายเขาจับตัวของตะวันแก้ผ้านะฮะแล้วดูเหมือนกับจะขึ้นคล่อม
ค่ะ อืม
คือตัวตะวันเนี่ยใช้คำว่าตัวเองจะโดนบุกรุกแต่ถ้าพูดกันแบบภาษาปกติอาจจะคิดว่าน่าจะโดนลวนลามหรือไม่
ค่ะ
จนในที่สุดตะวันก็เลยเอาค้อนที่ตอกตะปูฟาดหัวไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นพี่ป๊อกหรือพี่อุดมก็ล้มตัวตะวันก็เลยเอาค้อนตีอีกสี่ครั้งแล้วก็หลบหนีซ้ายมือนี่คือตอนที่เขาพาไปทำจำลองเหตุการณ์ในห้องที่เอาค้อนตีหัวทางด้านพี่ป๊อกเนี่ยนะฮะหลังจากทำแผนเสร็จสรรพตำรวจก็เลยคุมตัวตะวันเพื่อจะกลับโรงพักนักข่าวก็เลยถามตะวันอีกว่า คือได้มีการเสพอะไรยังไงไหมเพราะชาวบ้านเองเนี่ยเขาบอกคู่นี้น่าจะเสพแล้วน่าจะเป็นคู่รักกันมาก่อน
อืม ค่ะ อืม
ปรากฏตะวันก็ไม่ตอบคำถามหันมาจ้องหน้าผู้สื่อข่าวเห็นบอกตาแข็งมากไหนเอาภาพบรรยากาศตอนถัดมาเลยนะฮะคุมตัวกลับหลังจากทำแผนที่หันมาสู้ตาอุ้ยเนี่ยเอาค้อนฟาดแบบเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
นี่ มีใช่ไหมตอนหันมาจ้องตาหูดูอย่างนี้นึกว่าผู้ชายมีเสียงไหม
สรุปเรายืนยันเราทำร้ายเขาใช่ไหม สาเหตุเพราะอะไรลูกเขามาทำอะไรเราก่อนคะ แล้วที่บอกว่ามีภาพหลอนนะ เขามาทำเราก่อนหรือว่ายังไง มันมีภาพเราได้เสพยาไหมที่บอกว่ามีภาพหลอนน่ะ อืมสรุปมันเป็นยังไง
มามองนักข่าวช่องแปดใช่ไหม
ค่ะ
ตวัดคอควับมาเลยเนี่ยนะฮะอ้าวล่าสุดเมย์มีอะไรอีก
ทางด้านของผู้กำกับสน.คณะยาวค่ะพันตำรวจเอกนเรนทร์เครื่องสนุกนะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางด้านตะวันยอมรับสารภาพเป็นคนก่อเหตุส่วนมูลเหตุเห็นบอกว่าเห็นภาพหลอนจากผู้ตายก็เลยมีการพกค้อนและมีดติดตัวเพราะกลัวผู้ตายจะทำร้ายก็เลยชิงลงมือซะก่อนตอนนี้กำลังมีการเอาปัสสาวะไปตรวจหาสารเสพติดรอผลอยู่ค่ะ